สวัสดีจ้าพบกับน้องแอลอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มาพูดในเรื่องของการว่าทำไมเราถึงต้องดีท็อกซ์นะฮะวันนี้เราขอพูดในเรื่องของการที่ดีท็อกซ์เปรียบเสมือนแบบการแปรงฟันเลย ถ้าวันนี้เราแปรงฟันด้วยน้ำเปล่าอะ ทุกเธอคิดว่ามันจะสะอาดไหมมันยังมีกลิ่นปากหรือว่ามันยังแบบ ไม่สะอาดเนาะเหมือนกับเราต้องใช้ยาสีฟันเข้ามาช่วยในการทำความสะอาดฟันให้มันดูแบบว่ามีความ fresh มีความแบบเคลียร์และแบบ clean มากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการดีท็อกซ์ก็คือการที่เราไปทำความสะอาดภายในให้มันแบบ ไม่มีเศษอาหารไปเกาะติดผนังลำไส้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราดื่มนี่ Fiber X ก็เปรียบเสมือนยาสีฟันอย่างหนึ่งนะฮะที่ไปช่วยในการทำความสะอาดขจัดคราบของ เศษอาหารที่ไปติดอยู่ตามผนังลำไส้ของเรานะทำให้มัน สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น และก็สามารถแบบว่า ลดคราบไขมันที่อยู่ในลำไส้ของเรา และก็จะลดการเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่สนใจในกล่องนี้แล้วน้องแอลบอกเลยว่า520 บาทเอง ถูกกว่าการที่คุณไปรักษาอยู่ตามโรงพยาบาลหลังจากที่คุณเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วดูแลตั้งแต่ก่อนที่ เราจะสายเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว520 บาทไม่แพงเลยนะฮะมีถึง7ซองทานเพียงวันละ1ซองเท่านั้น เพราะการดูแลสุขภาพต้องดีมาจากภายในออกมาสู่ภายนอกนะจ๊ะสนใจแล้วก็ทักน้องแอลได้เลยจ้า